มาริโอ้รับตกใจรู้ข่าวจันจิถูกคุกคาม นำรูปไปช่วยตัวเอง ปลื้มรับรางวัล Face of Asia เรียกว่าเป็นพระเอกหนุ่มฮอตที่มีผลงานอะไรออกมาให้แฟนๆได้ชมก็ปังเสมอเลยค่ะ สำหรับนักแสดงหนุ่มมาริโอ้เมาเร่อ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เป็นตัวแทนนักแสดงเรื่องมายาพิศวง ผลงานภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของหม่อมน้อย พันเทวนพ ที่ได้ไปร่วมงานหนังที่ปูซาน และได้รับรางวัล Face of Asia ในครั้งนี้ด้วย โดยหนุ่มมาริโอ้ได้เผยความรู้สึกว่า ก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าเราก็ไปในฐานะนักแสดงหนังของอาจารย์ของหม่อมน้อย ซึ่งบนเวทีก็มีการกล่าวถึงหม่อมน้อย ก็ดีใจครับ แล้วก็คิดถึงหม่อมด้วย เพราะท่านก็เพิ่งจากไปไม่นาน และมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะท่าน นอกจากนี้มาริโอยังได้เผยถึงประเด็นที่แฟนสาวจันจิ ที่เคยให้สัมภาษณ์โดนผู้ชายเอารูปไปคุกคามช่วยตัวเองว่า เรื่องนี้โอยังไม่รู้ แล้วก็ยังไม่ทราบเลยครับ ก็เป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะไปคุยกับเขา เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วครับ เพราะว่าอะไรแบบนี้มันก็ไม่ควรเอาไปทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ เรารู้สึกตกใจไหม ก็ตกใจนะครับ ของพวกนี้มันอยู่ที่ตัวบุคคล ไม่ควรจะไปคุกคามเขา